กักตัวเล่นโทรศัพท์ได้ไหม เขาจะยึดโทรศัพท์ไหม
ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง กด subscribe สู่100,000 subscriber ผมได้
ยกอกอึบสวัสดีครับ นี่คือช่อง View WaChiMali Channel ครับ กลับมาเจอกันในวันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับคำถามที่คนถามเข้ามาในคอมเมนต์คลิปล่าสุดของพี่นะครับว่า กักตัวจะยึดโทรศัพท์ไหมสามารถเล่นโทรศัพท์ได้ไหมนะครับผมและถ้าไม่ให้เล่นโทรศัพท์เนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรนะครับผมอันนี้ก็คือคำถามที่ทุกคนเนี่ยทำเข้ามาเยอะมากนะครับผมพอสมควรนะครับผมอันนี้พี่เลยทำคลิปแยกออกมาต่างหากนะผมเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจว่าการที่ทุกคนเนี่ยมาเป็นทหารนะครับผมหนึ่งเลยนะผมถึงจะเอาโทรศัพท์มาได้ก็แล้วแต่นะผมทุกคนจะได้เล่นก็ต่อเมื่อทุกคนเนี่ยฝึกจบนะครับผมหรือผู้บังคับบัญชาอนุญาตเท่านั้นนะครับผมถึงสามารถเล่นได้ ดังนั้นนะผมเมื่อทุกคนมาเป็นทหารแล้วนะครับผมสิ่งที่ทุกคนควรรู้คือเขายึดโทรศัพท์ในระหว่างที่คนฝึกอย่างแน่นอนนะครับผมจนกว่าทุกคนเนี่ยจะขึ้นกองร้อยประมาณ 3-4 เดือน ให้หลังจากทุกคนเนี่ยเข้าประจำการหรือว่ามีน้องใหม่เข้ามาในผลัดต่อไปนะครับผมดังนั้นนะครับผมคำถามแรกก็คือจะยึดโทรศัพท์ไหมยึดแน่นอนและที่เก็บก็คือห้องผู้กองหรือเป็นห้องของข้าราชการเองที่เก็บโทรศัพท์เอาไว้ในกล่องนะครับผมไม่ต้องสงสัยว่ามันจะหายหรือเปล่านะครับผมไม่หายแน่นอน เพราะในกองร้อยจะมีกล้องวงจรปิดนะครับผมแน่นอนมีกล้องวงจรปิดนะครับคำถามที่2นะครับผม ไม่ให้โทรศัพท์จะให้ทำอะไรมันน่าเบื่อหรือเปล่านะครับผมคำถามนี้ก็ถามกันเข้ามานะครับผมก็พี่จะบอกเลยว่าการฝึกนะผมไม่จำเป็นจะต้องฝึกนอกกองร้อยไม่จำเป็นจะต้องฝึกภาคสนาม การฝึกสามารถฝึกได้ทุกที่สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่นะครับผมสำหรับการเป็นทหารนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทหารภายในก็แล้วแต่นะผมหลายๆครั้งเนี่ยทุกคนอาจจะสามารถฝึกที่กองร้อยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่า ฝึกนอกกองร้อยหรือนอกสถานที่ด้วยซ้ำนะครับผมอย่างเช่น การฝึกบุคคลท่ามือเปล่าต่างๆ การทำความเคารพ การฝึกท่าวันทยหัตถ์นะครับผมวันทยาวุธ การหมอบการคลานนะครับผมอันนี้ก็รวมถึงกับการ ฝึกบุคคลท่าอาวุธ หรือว่ารวมกับบุคคลท่าทหารราบ ก็สามารถฝึกในกองร้อยได้เช่นเดียวกัน ไม่จำเป็นต้องฝึกภาคสนามนะครับผมฝึกหน้ากองร้อยอย่างนี้ทุกๆวันเช้ากลางวันเย็นนะครับผมและภารกิจอื่นๆเดี๋ยวพี่จะจำแนกออกไปว่ามีอะไรบ้างนะครับผมแต่หลักๆ แล้วทุกคนจะสามารถฝึกในกองร้อยได้อย่างแน่นอน และอย่างนึงคือจะมีการสอดแทรกความรู้ต่างๆ เกี่ยวกับทหารเรือเกี่ยวกับ พระบรมวงศานุวงศ์หรือว่าเกี่ยวกับ ต่างๆ ที่เกี่ยวกับทหารเรืออย่างเล็กการผูกเงื่อนอะไรต่างๆนะครับผมกิจกรรมที่คนจะได้ทำนะผมวันแรกนะผมวันแรกยันสุดท้ายพี่จะชี้แจงเป็นคร่าวๆนะครับผมคือตื่นเช้าขึ้นมาครับจะเป็นการออกกำลังกายนะผมออกกำลังกายช่วงเช้านะผมและรับประทานอาหารเสร็จนะครับผมจะให้ทุกคนเปลี่ยนชุดฝึกนะครับผมหรือชุดจับหมูนะครับผมชุดจับหมูนี่ก็คือจะเป็นเสื้อนอตกางเกงสีน้ำตาลนะครับผมและทุกคนเนี่ยจะต้องมาฝึกนะครับผมในท่าต่างๆ หรือว่าอบรมในแต่ละวันจะมีกิจกรรมต่างๆนะครับผมในแต่ละวันก็จะมีการวัดอุณหภูมินะครับผมวัดอุณหภูมิหรือว่าเช็คนะครับผมว่าแต่ละคนมีไข้ขึ้นมีอุณหภูมิสูงขึ้นหรือเปล่านะครับผมอันนี้ก็จะมี ความเป็นมาตรการป้องกันนะครับผมอย่างหนึ่งสำหรับกองร้อยทุกกองร้อยนะครับผมที่รับตัวทหารใหม่มาจากพื้นที่เสี่ยงก็ตามหรือว่าในพื้นที่ที่อยู่ใกล้เคียงหรือว่าพื้นที่ต่างๆที่มาหรือผัดนี้ทั้งผัดนะครับผมจะต้องมีการตรวจตาอย่างแน่นอนนะครับผมทุกคนไม่ต้องกังวลใจในส่วนนี้นะครับสำหรับใครที่ตรวจพบหรือว่าเพื่อนที่อาจจะไข้ขึ้นระหว่างที่กำลังฝึกอยู่หรือว่ามีอาการนะครับผมมีอาการเหมือนจะไม่สบายนะครับผมก็เขาจะมีมาตรการป้องกันอย่างแน่นอนคือพาไปส่งพันพอหรือพันพยาบาลหรือถ้าอาการหนักกว่านั้นก็จะนำส่งโรงพยาบาลอาภากรหรือโรงพยาบาลศิริกิติ์ทันทีครับนอกเหนือจากนี้นะครับผมก็จะเป็นตามปกตินะผมอย่างเช่นพิธีเปิดก็จะมีนะผมแต่เป็นพิธีเปิดแบบเป็นระยะห่างนะครับผมทางสังคมคือเปิดที่กองร้อยใครกองร้อยมันนะครับผมและอย่างหนึ่งก็คือการนอนหลับพักผ่อนก็จะเว้นระยะห่างเตียงนะผมเตียงเว้นเตียงนะผมก็จะเว้นระยะห่างห่างกันนะครับผมการทานข้าวการอะไรก็แต่ก็จะเน้นย้ำถึงความสะอาดนะครับผมช้อนใครช้อนมันแก้วใครแก้วมันนะครับผมภาชนะใครภาชนะมันนะครับทุกคนจะทำซ้ำๆอย่างนี้ไปนะครับผมจนจบภาคสาธารณะนะครับผมภาคสาธารณะก็คือวันที่ 29 ถึงวันที่ 29 นะครับผมถึงวันที่ 29 กรกฎาคมนี้นะครับผมและทุกคนจะทำการย้ายหน่วยไปหน่วยใหม่ที่ทุกคนเนี่ยเลือกเองหรือทางหน่วยเลือกให้การเลือกหน่วยเนี่ยพี่ลงไปแล้วนะครับผมในช่องสามารถดูได้นะครับผมและรายละเอียดต่างๆ สามารถดูได้ที่ช่องของพี่เลยนะครับผมที่ลงไปแล้วนะครับผมให้ทุกคนเนี่ย ขอร้องนะครับเข้าไปดูนิดนึงนะเพราะว่าพี่ตั้งใจทำคลิปหลายๆคลิปลงไปนะครับผมอันไหนที่พี่ไม่ได้ตอบขออภัยเพราะว่าบางอันพี่อาจจะไม่สามารถตอบแบบลายลักษณ์อักษรแบบละเอียดได้เพราะฉะนั้นไปดูคลิปพี่จะละเอียดกว่านะครับผมดังนั้นใครชอบคลิปนี้หรือไม่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับยกอกอึ๊บบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายเจอกันนะครับผม1/64วันที่1กรกฎาคมนี้